อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ มะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ตติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ปาณาติปาตา เวระมะณีสิกขาปะทังสมาทิยามิ อทินนาทานา เวระมะณีสิกขาปะทังสมาทิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวระมะณีสิกขาปะทังสมาทิยามิ มุสาวาทา เวระมะณีสิกขาปะทังสมาทิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวระมะณีสิกขาปะทังสมาทิยามิ สัพพัง อะปะราธัง ขะมะทะเม ภันเต อุกาสะทวารัตตะเยนะกะตัง สัพพัง อะปะราธัง ขะมะทะเม ภันเต อุกาสะ ขะมามิ ภันเต อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโตโลกะวิทู อนุตตะโรปุริสะธัมมะสารถิ สัตถาเทวะมะนุสสานัง พุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหีติ สุปะฏิปันโนภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโนภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโนภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโนภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐะปุริสปุคคลา เอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรัง ปุญญักเขตังโลกัสสาติ ปุตตะกาโม ละเพปุตตัง ธนะกาโม ละเพธนัง อัตถิกาเย กายะยายะ เทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวัณโณ มรณังสุขัง อะระหังสุคะโต นะโมพุทธายะ ชยาสนาคตาพุทธา เชตวามรังสวาหะนัง จตุสัจจาสพังระสัง เยปิวิงสุนราสภา ตัณหังกราทโยพุทธา อัฏฐวีสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมหัง มัทธเกเตมุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหัง พุทโธธัมโมทวิโรจะเน สังโฆปฏิทิโตไมหัง อุเรสัพพคุณากโร หะทะเยเมอนุรุทโธ สารีปุตโตจะทักขิเน โกณฑัญโญปิติภาคัสมิง โมคคัลลาโนจะวามะเก ทักขิเนสวเนไมหัง อาสุอานันทราหุโล กัสสโปจะมหานาโม อุภาสุวามโสตเก เกสันเตปิติภาคัสมิง สุริโยวปภังกะโร นิสินโนสิริสัมปันโน โสภิโตมุนิปุงคะโว กุมารกัสสโปเถโร มเหสีจิตวาทโก โสไมหังวัฑฒเนนิจจัง ปติฏฐาสิคุณากะโร ปุณโณ อังคุลิมาโล จะอุปาลีนันทสีวลี เถราปัญจะอิเมชาตา นราเตติระกามะมะ เสสาสีติมหาเถรา วิชิตาชินสาวกา เอเตสีติมหาเถรา ชิตะวันโตชิโนรสา ชรันตาสีละเตเชนะ อังคะมังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิ ทักขิเนเมตตสุตตกัง ทะชะคังปัชโตอาสิ วาเมอังคุลิมาละกัง ขันธโมรปริตัญจะ อาตานาติยสุตตกัง อากาเสชะทะนังอาสิ เสสาปาการะสันทิตา ชินานาวรสังยุตตา สัตตปาการลังกตา วาตาปิตาทิสัญชาตา พาหิรัชชตุปัทถวา อเสสาวินยังยันตุ อนันตชินเตชะสา วสโตเมสกิจเจนะ สัทธาสัมพุทธปัญชเร ชินะปัญชระมัชฌัมหิ วิหะรันตังมหิตะเล สัทธาปาเรตุมังสัพเพ เตมหาปูริสาสภา อิเจวมันโตสุคุโตสุรักโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทถโว ธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวปาริโต จารามิชินะปัญชเรติ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิ ทูระโต อหังวันทามิ ทาตุโย อหังวันทามิ สัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปติจฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปติจฉามิ เพ็งเพ็งพาพา หาหารือรือ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
มะอะอุ นะโม วิมุตตานัง นะโม วิมุตติยา ราหุ สุริยัง จันทัง ปมุจจสุ มะอะอุ นะโม วิมุตตานัง นะโม วิมุตติยา ราหุ สุริยัง จันทัง ปมุจจสุ มะอะอุ นะโม วิมุตตานัง นะโม วิมุตติยา ราหุ สุริยัง จันทัง ปมุจจสุ มะอะอุ นะโม วิมุตตานัง นะโม วิมุตติยา ราหุ สุริยัง จันทัง ปมุจจสุ มะอะอุ นะโม วิมุตตานัง นะโม วิมุตติยา ราหุ สุริยัง จันทัง ปมุจจสุ มะอะอุ นะโม วิมุตตานัง นะโม วิมุตติยา ราหุ สุริยัง จันทัง ปมุจจสุ มะอะอุ นะโม วิมุตตานัง นะโม วิมุตติยา ราหุ สุริยัง จันทัง ปมุจจสุ มะอะอุ นะโม วิมุตตานัง นะโม วิมุตติยา ราหุ สุริยัง จันทัง ปมุจจสุ มะอะอุ นะโม วิมุตตานัง นะโม วิมุตติยา ราหุ สุริยัง จันทัง ปมุจจสุ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมพุทธชิตา จะสัจจานิ เกรัสสะ พพุทธชิตา สัพพโส คุณาวิภา สัปปัตโต นรุตตโม มหาลาภัง สัพพสิทธิ ภวันตุเม
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติสุคะโต อะระหัง พุทโธ นะโมพุทธายะ ปฐวีคงคา พระภูมิเทวา ขมามิหัง อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้มีความสุขเถิด อะหังนิทุกโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีความทุกข์ อะหังอะเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีเวร อะหังอัพยาปัชโฌโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีความพยาบาทเบียดเบียน อะหังอะนีโฆโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเทอญ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชฌาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อะนีฆาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นนี้เทอญ อิทังเมมาตาปิตุนังโหตุ สุขิตาโหนตุ มาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมญาตินังโหตุ สุขิตาโหนตุ ญาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมคารุปัชฌายาจาริยานังโหตุ สุขิตาโหนตุคารุปัชฌายาจาริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครู อุปัชฌาย์และอาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครู อุปัชฌาย์และอาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพเทวตานังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลาย ขอให้เทวดาทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพเปตานังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลาย ขอให้เปรตทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพเวรีนังโหนตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายมีความสุข
อิทัง สัพพสัตตานังโหนตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลาย ขอให้สัตว์ทั้งหลายมีความสุขทั่วหน้ากันเทอญ
ข้าพเจ้า ผู้นับถือพระพุทธศาสนา ขอน้อมอาราธนาบารมีรวมแห่งพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพระพุทธเจ้า พระอริยสงฆ์ พระโพธิสัตว์ พระมหาจักรพรรดิทุกๆพระองค์ นับแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและในอนาคต ขอบารมีรวมอันหาที่สุดมิได้ทั้งหมดนี้ โปรดจงแผ่ไปถึงภพภูมิต่างๆ ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ นับแต่อบายภูมิ สูงขึ้นไปถึงพรหมโลกชั้นสูงสุด ขอสรรพสัตว์ มนุษย์ เทพเทวาทั้งหลาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ท่านทั้งหลายที่ยังเวียนว่ายอยู่ในวัฏสงสาร สามสิบเอ็ด ภูมิ ทั้ง สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน ทั้งหมดทั้งสิ้น ขอจงได้รับมหากุศลผลบุญบารมี ที่ข้าพเจ้าได้สร้างสะสมบำเพ็ญมาแล้ว ทั้งในอดีตชาติ ปัจจุบันชาติ โดยถ้วนทั่วทุกตัวตน ทุกคน
ทุกท่าน ทุกพระองค์เทอญ
ข้าพเจ้า ชื่อ ขออโหสิกรรม กรรมใดที่ข้าพเจ้าได้ทำแก่ผู้ใดในอดีตชาติ ปัจจุบันชาติ ด้วยกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม รู้ตัวก็ดี ไม่รู้ตัวก็ดี เจตนาก็ดี ไม่ได้เจตนาก็ดี ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ขอให้ท่านทั้งหลาย จงได้รับบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ตั้งใจทำในวันนี้ เมื่อได้รับแล้ว ขอให้เจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า จงอโหสิกรรมนั้นให้แก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าได้สำนึกแล้ว จงอย่าได้จองเวรจองกรรมกันต่อไปเลย ขอให้กรรมตัดขาดจากกัน และกรรมอันใดที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมนั้นทั้งหมด ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมกันต่อไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้า ครอบครัว บุตรหลาน ตลอดจนวงศาคณาญาติ และผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน จงมีความสุขความเจริญในทุกถิ่นสถาน ดำรงตนมั่นอยู่ในคำสอนที่ดีงามของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อย่าได้ตกไปสู่ทุคติอบายภูมิ สาธุ
แอปสายมูนะโมตัสสะ รวมบทสวดมนต์เสริมชีวิตให้ดีขึ้น มากกว่าร้อยบทสวด และยังมีฟังก์ชันมากมาย เช่น รวมสถานที่มูที่ไหนให้ปัง ดูดวงชะตา ทำนายความฝัน และให้ความรู้เกี่ยวกับสายมูต่างๆ รวมไปถึงความรู้ด้านเครื่องรางของขลังมากมาย สามารถดาวน์โหลดได้ในราคาเพียง สามสิบเก้า บาทเท่านั้น ดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS และ Android อัปเดตฟรีตลอดชีพ มูยังไงให้ปัง โหลดเลย app Namotussa